มาดูวิธีแก้อาการสะอึกนะครับ เรื่องที่สะอึกนี่มันรำคาญนะครับ มาดูกันครับว่ามันวิธีแก้สะอึกจะหายไหมครับ การดื่ม ดื่มน้ำนะครับ ผมทำหลายวิธีแล้วมันไม่หายนะครับ ผมเลยจะมาบอกเคล็ดลับวิธีให้มันหายสะอึกนะครับ โดยการกินน้ำนะครับ นี่น้ำสะอึกได้สักพักแล้วนะครับ เป็นอะไรที่รำคาญมาก สะอึกแล้วครับ แต่ผมจะโน้มตัวแล้วก็กินน้ำนะครับ ว่ามันจะหายไหมครับ นี่ครับ น้ำหนึ่งขวดนะครับ มันจะหายไหมครับ น้ำแล้วก็สะอึก นี่ยังสะอึกอยู่นะครับ นี่นะครับ โน้มตัวเลยครับ โน้มตัวแบบนี้เลย ก้มลงครับทำทุกวิธีทางแล้วครับ มาเจอวิธีนี้น่าจะหายสะอึกได้ครับ ไม่ว่าจะทุบหลัง หรือกินน้ำเยอะๆ กินข้าวก็ไม่หายครับ นี่เลยครับ ขวดน้ำก้มลงเลยครับ แล้วก็กินแบบนี้จนกว่ามันจะหายนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สะอึกแล้วรำคาญนะครับ